สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ บทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่1เจ้า
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงเพ ลบทิ้งซึ่งความปราชัยหากใครอาจมาย่ำยีก่อกรรมมากมี ทุกคนที่ชีพชนเกษตรศาสตร์ครั้งก่อนยากแค้น ตอบแทนแก่เรา
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิกมาพบกับรายการโลกสีเขียวเหมือนเช่นเคยนะเจ้ากู้วันติดตั้งแต่เวลาเที่ยงเกิงจนแผ่วบ่ายโมงนะเจ้า 12:30 น.แผ่ว 12:55 น.ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ AM Stereo ความถี่612 กิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศใน8จังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็ฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์หับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้า วันนี้ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่หับหน้าที่ดำเนินรายการ วันนี้มาพร้อมกับทีมงานคณาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าโดยการประสานงานจากทีมงานสำนักวิจัยและส่งเสริมวิชาการการเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่โดยความร่วมมือกันระหว่างสถานีวิทยุมก.กับทางสำนักวิจัยและส่งเสริมวิชาการการเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็มีท่านรองศาสตราจารย์ดร.อภินันท์สุวรรณรักษ์เป็นผู้อำนวยการสำนักวิจัยและส่งเสริมวิชาการการเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับงานวิจัยต่างๆ ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ ไปให้พี่น้องเกษตรกรครอบครัวมก.เฮาตึง4ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกนะเจ้า วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.พัชรี อินทโนเจ้าท่านอาจารย์ประจำหลักสูตร นวัตกรรมเคมีอุตสาหกรรม คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้พบกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.พัชรี อินทโนกันดีกว่าสวัสดีเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
สวัสดีค่ะ
เจ้าอาจารย์เจ้าวันนี้มาชวนท่านผู้ฟังครอบครัวมก.อู้กันเนาะโดยเฉพาะการจัดการวัสดุเหลือทิ้งโดยเฉพาะเรื่องของการเหลือใช้ทางการเกษตรอีแม่งกับเจ้าแล้วก็พี่น้องเกษตรกรครอบครัวมก.ป้ออุ้ยแม่อุ้ยเปิ้นจัดการกันจะได้แบบทั่วไปและส่วนหนึ่งที่งานวิจัยที่อาจารย์ทำหันว่าไปกับจัดแบบให้เกิดความยั่งยืนอีนะเจ้าเฮาคงมา
เจ้า เจ้า
ท่านอาจารย์เล่าให้ฟังถึงนิยามของเศษวัสดุเหลือทิ้งกันสักหน่อยก่อนก็ได้เจ้าท่านอาจารย์เจ้าเรียนเชิญเจ้า
เจ้า เจ้าได้ค่ะเศษวัสดุเหลือทิ้งเนาะชาวบ้านทั่วไปเปิ้นก็จะนิยามว่ามันคือเศษวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรก็หา หมูฟางข้าว หมูซังข้าวโพดอย่างก็ชันอ้อยอะค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งของเศษวัสดุเหลือทิ้งเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเศษวัสดุเหลือทิ้งมันมีมากกว่านั้นเจ้ามันมีอย่างพ้องมันมีเศษอาหารเศษอาหารนี่ก็ถือว่าเป็นเศษวัสดุเหมือนกันนะคะแต่เปิ้นจะฮ้องว่าเป็นเศษวัสดุเหลือทิ้งในครัวเรือนเนาะอย่างเช่นเศษอาหารเศษผักเศษผลไม้เน่านะคะอันนี้ก็จะเป็นเศษวัสดุในครัวเรือนไปแล้วมันก็จะมีเศษวัสดุแห่งอย่างหนึ่งเนาะก็คือเปลือกผลไม้ นะคะอันนี้ก็จะฮ้องว่าเป็นเศษวัสดุเหมือนกันนะคะอย่างเช่นหน้านี่ทุเรียนนักที่นอกเขาก็จะมีเปลือกทุเรียนนักเจ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเศษวัสดุเหลือทิ้งเหมือนกันกระเดียวมังคุดมาแหมเมาะอยากก็จะมีเปลือกมังคุดแหมก็จะเป็นเศษวัสดุเหลือทิ้งเหมือนกันเปลือกบะเป้าก็แม่นนะคะเปลือกส้มก็แม่นเหมือนกันเปลือกแก้วมังกรนี่ก็ถือว่าเป็นเศษวัสดุเหมือนกัน นะคะแล้วโดยทั่วไปเนาะถ้าเป็นชาวบ้านโดยทั่วไปเนี่ยค่ะเปิ้นจะกำจัดจะได้ เนาะพ่อแม่พี่น้องก็น่าจะรู้ดีนะคะว่าจะกำจัดจะได้เช่นถ้าเป็นฟางข้าวเนาะหน้าข้าวหน้าเกี่ยวข้าวก็จะมีฟางข้าวกับตอซัง เนาะในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องนะคะถ้าเปรียบเทียบกันเนาะหนึ่งไร่นี่นะเศษฟางข้าวนี่นะมันจะมีประมาณ300กิโลถึง600กิโลนะคะแล้วแต่เนาะว่าเกษตรกรหรือเจ้าไร่เจ้านาเพิ่นจะปลูกว่านที่จะได้ แล้วก็จะมีตอซังเห็นนะคะที่มันอยู่ ที่ พื้นที่ปลูกเลยเนาะแล้วเวลาเปิ้นเกี่ยวข้าวเปิ้นก็จะเอารถเกี่ยวไถเข้าไป นะคะเอาเม็ดข้าวออกมาอันนี้เราก็จะได้ฟางข้าวแต่ตอซังเนี่ยมันก็จะอยู่ในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องเลย ส่วนใหญ่เนาะ ถ้าเป็นฟางข้าวเนี่ยค่ะเปิ้นก็จะเอาไปขายพ่อง คืองัวพ่องอัดเป็นก้อนขายพ่องเป็นกระเจ้าแต่ถ้าเป็นตอซังเนี่ยส่วนใหญ่เอาไปใช้ประโยชน์มาได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องส่วนใหญ่เปิ้นก็จะเผาเลยเพราะอะไรยังมันง่ายต่อการเตรียมพื้นที่ปลูกในฤดูถัดไป เนาะบางคนบอกว่าเฮาไม่ได้เผานะอาจารย์อย่าง บางคนก็ไถกบค่ะ เนาะซึ่งการเผากับการไถกบเนี่ย มักจะก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม
อืม
โอ้แล้วมันเกิดจะได้เผานี่แน่ๆเลยอะเนาะเกิดฝุ่น PM นั่นก็ค่ะ
เจ้า แม่นนะเจ้า
เกิดควันมุ้งมุ้งมุ้งอย่างเนาะแล้วก็เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
เจ้า
นะคะซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็จะเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน นะคะแล้วก็การไถกบล้อไถกบมันก็ดีกว่าเผากาฝุ่นก็บ่เกิดแก๊สก็บ่เกิดแต่อย่าลืมว่าเวลาพ่อแม่พี่น้องไถกบปุ๊บพ่อแม่พี่น้องปล่อยน้ำเข้ามา
เจ้า
แม่พี่น้องปล่อยน้ำเข้ามาก็จะเกิดการค้างน้ำมันก็จะเกิดการหมักหมมสะสมสะสมอยู่ในพื้นที่เพาะปลูกของพ่อแม่พี่น้องมันก็จะเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดแก๊สมีเทนเจ้า
อ๋อ
ซึ่งแก๊สมีเทนก็จะเป็นหนึ่งในแก๊สเรือนกระจกที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ถ้าพ่อแม่พี่น้องบอกว่าโอ้เฮาไปเห็นหูเลยว่าเฮาประสบปัญหากับภาวะโลกร้อนอยากพ่อแม่พี่น้องสังเกตเลยเมื่อเช้าเย็นหนอกบ้านเฮานะเมื่อคืนแมลงค่ำๆมาเย็นละเช้ามาหน่อยก็ยังเย็นอยู่แต่พอสัก8 โมงนี่นะบ้านเฮานี่นะ8 โมงไปปุ๊บจนถึง 5-6 โมงแมลงเริ่มฮ้อน เมื่อวันก็ฮ้อนขนาดเมื่อคืนก็เย็นขนาดอันนี้ค่ะคือปรากฏการณ์ภาวะโลกร้อนที่เราประสบพบเจอ เนี่ยเจ้านี่คือวิธีการจัดการ
เจ้า
โดยทั่วไปเจ้า
อ๋อ เจ้าส่วนใหญ่ป้าอุ้ยแม่อุ้ยเปิ้นก็แต่ก่อนเปิ้นก็แยะกันจะแยะนะเจ้าอาจารย์เนาะ
เจ้าแม่นเจ้า
ก็ อันบางทีเฮาก็บ่ตันเมืองเนาะป้าอุ้ยแม่อุ้ยเปิ้นเคยแยะกันจะอี้มาก่อนเนาะเฮาก็เปิ้นอาจจะบ่ตันได้เมืองสักกำเอียว่าโอ้มันมีผลกระทบอย่างอันตวยกาเอียเจ้าเพราะนั้นก็วันนี้
เจ้า เจ้า
เฮาก็ต้องมาเล่าให้ป้าอุ้ยแม่อุ้ยฟังเนาะว่าเฮาจะช่วยกันลดภาวะโลกร้อนนี้กันจะได้ดีเอนะเจ้าโดยเฉพาะเศษวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรเนาะวันนี้อาจารย์จะหนักไปเรื่องของวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอีแม่นก็เจ้าอาจารย์เจ้ารวมถึงเศษอาหารในครัวเรือนก็ยะได้เอเนาะแล้วก็
เจ้า ได้ค่ะ
วัสดุอันผกเปลือกผลไม้ต่างๆก็ยะได้เราจะ
เจ้า
ช่วยกันบ่ให้มันเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเราจะได้เอเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
เจ้าอันนี้ยังในบ้านเฮาที่เปิ้นปลูกกันเนาะก็จะมีที่รณรงค์กันช่วงที่ผ่านมาว่าอันแบบเผาเนิ่งเนี่ยเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเนาะว่าจะเป็น
เจ้า
อันเปลือกข้าวโพดเนาะที่เปิ้นน้องบนดอยเปิ้นปลูกข้าวโพดกันหรือแม้กระทั่ง
เจ้า
อันเฟืองเอียนะเจ้าฟางข้าวเนาะ
เจ้า
ต่อเฟืองจานกะว่างเอียเนาะแล้วก็มันยังมีพืชอื่นๆแหมแม่งกับเจ้าที่เปิ้นปลูกกันบนดอยแล้วก็บางทีเปิ้นก็แล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเปิ้นก็เผากันมันง่ายดีที่อาจารย์ว่านะตอนนี้
เจ้า เจ้าแม่นค่ะ
มันมีพืชอื่นๆแหมที่ต้องระวังกับเจ้า บนพื้นที่การเกษตรของพี่น้องเกษตรกรป้าอุ้ยแม่อุ้ยที่เปิ้นเกยอย่างเงี้ยกันเนี่ยเจ้า
อ๋อส่วนใหญ่ถ้าเป็นพื้นที่ภูเขาเนาะเขาก็จะปลูกพืชไร่เป็นข้าวโพดเป็นหลักเพราะอะหยังเพราะมันใจน้ำน้อยค่ะ
เจ้า อ๋อใจน้ำน้อย
มันใจน้ำน้อย
เจ้า
เจ้าและพื้นที่เพาะปลูกบนภูเขาเนี่ย ปริมาณน้ำหรือแหล่งน้ำอ่ะมันจะไกลจากพื้นที่
อ๋อ
มันก็เลยจะทำให้ น้ำได้มาเยอะอะค่ะ
เจ้า
ลำไยก็มีนะเจ้าบนดอยลำไยก็มีก็ขึ้นง่ายอยู่เหมือนกัน
เจ้า
แล้วส่วนใหญ่ที่จะเห็นนะพืชไร่ที่ปลูกก็จะเป็นข้าวโพดกับลำไยเจ้า
ต่างบ้านเฮาเอ็นเนาะเจ้า
มันขึ้นง่าย
เจ้า
เจ้า
แล้วก็อันอย่างพื้นที่อื่นเปิ้นก็จะมีพวกมันสำปะหลังมันตั้งเอมันก็เจ้า
อ๋อ
พื้นที่อื่น
แม่นเจ้า
อย่างท่านผู้ฟังที่เปิ้นอยู่ภูมิภาคอื่นเนาะอย่างบางพื้นที่ก็ปลูกอ้อยอีมันก็เจ้าอาจารย์เจ้า
เจ้า อ๋อเจ้าได้เหมือนกันอันเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ภูเขาเลย
เจ้า แล้ว อืมน่ากะเนาะบางพื้นที่เปิ้นก็บางพื้นที่เปิ้นปลูกยางพาราโดยเอแม่นก็เจ้าอาจารย์เจ้าเนาะ
เจ้า อ๋อแม่นค่ะยางพารา
เจ้า
เจ้าแต่ว่ายางพารานี่จะไม่ค่อยเกิดประสบปัญหากับการเผาหมอกควันก็ได้เพราะว่าถ้ายางพารานี่ยิ่งอายุเยอะนะคะยิ่งน้ำยางมันจะดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะล้มต้นล้มพื้นที่เก่าแล้วปลูกใหม่นะมันจะใช้เวลานานค่ะ
เจ้าอันก็บ่ค่อยมีปัญหาแต่ใดเนาะส่วนใหญ่ก็พื้นที่ที่เปิ้นปลูกอ้อยเนาะหันว่าเปิ้นเผาต่อมันแล้วก็จะให้มันออกมาแถมเอียกะเจ้าก็ว่าไปเจ้าอาจารย์เจ้า
เจ้า เจ้า เออเจ้าแม่นเจ้า
เนาะบางพื้นที่นะบ่ใจภาคเหนือเฮาเนาะแต่บางพื้นที่เปิ้นก็ปลูกกันเหมือนกันแม่นก็เจ้าอาจารย์เจ้า
เจ้า เจ้า เจ้าแม่นค่ะอย่างที่แสงเดือนอู้เลยก็คือมันสำปะหลังนี่ก็คือปลูกเยอะอยู่เหมือนกัน ในบนดอยค่ะเพราะเป็นพืชหัวเนาะ
เจ้า
แล้วมันก็คนกินได้มาง่ายตัวเจ้า
เจ้าอันนี้ก็เป็นพืชที่เฮาแยะกันบนดอยบนที่สูงเอ็นะเจ้าแล้วก็ส่วนใหญ่หมู่นี้เปิ้นพอเปิ้นเก็บเกี่ยวแล้วเปิ้นก็จะเผาเฟืองเผาตอซังกันเอ็นะเจ้าเนาะแต่ว่าตอนนี้ที่เกิดปัญหามลพิษที่โลกฮ้อนตึงวันตึงวันเนี่ยอยู่ไหนพอบ่ได้อาจารย์เจ้า
เจ้า เจ้า เจ้า
41องศา42องศา43เอี้ยเนาะเฮาบ่เคย
เจ้า
ปะนะเจ้าอาจารย์เจ้ามันก็เลยกลายเป็นภาวะโลกฮ้อนปานบ่ปอฝุ่นควันที่มันเกิดขึ้นยุ้งจุงๆเมื่ออัน2-3เดือนที่ผ่านมาก่อนที่ฝนจะมาเนี่ยอาจารย์เหมือนเฮาเหมือนกับเฮาอยู่ในฮูอะแล้วก็เหมือนหนูอะเนาะแล้วมันอุดควันเข้าไปอ่ะแล้วเฮาอยู่กันมาได้อะเนาะนะเพราะฉะนั้นเราต้อง
เนาะ เจ้า เจ้า เนาะ เจ้า เจ้าแม่นเจ้า
จัดการจะได้ให้มันเกิดความยั่งยืนท่านอาจารย์ได้มีการศึกษาวิจัยจะได้พ้องกับเจ้าทีมงานท่านรองศาสตราจารย์ดร.พัชนีอินทโนอาจารย์เจ้ามีการอู้กันก็ในท่านอาจารย์ก็อยู่ในหลักสูตรนวัตกรรมเคมีอุตสาหกรรมเนาะ
อ๋อ เจ้า
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ได้มีการอันวิจัยที่จะช่วยแก้ปัญหามลพิษเหล่านี้อย่างใดให้มันเกิดความยั่งยืนบ่ให้เกิดมลพิษบ่ให้กระทบต่อสุขภาพพี่น้องประชาชนสิ่งแวดล้อมอีกเจ้าอาจารย์เจ้าพอจะเล่าให้ฟังสักหน่อยได้ก็เจ้า
เจ้า อ๋อ ได้เจ้าอันนี้ยินดีขนาดเนาะเพราะว่าอย่างน้อยเนาะ เสียงหนึ่งเสียงเนี่ยค่ะจะสามารถส่งต่อให้กับเกษตรกรได้หลายๆคนได้นะคะอันดับแรกต้องให้พ่อแม่พี่น้องรู้จักถึงความยั่งยืน นะคะว่าการจัดการเศษวัสดุเหลือทิ้งอย่างยั่งยืนเนี่ยมันเป็นจะได คำว่าอย่างยั่งยืนคือเป็นการจัดการเศษวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ก็คือมันจะต้องเป็นวิธีจัดการที่มันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่ำ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่ำจะได้หนึ่ง กรีนเฮาส์แก๊สเกิดน้อยแต่เจ้าว่าบ่เกิดเป็นไปบ่ได้ค่ะถ้าเราจะบ่ให้มันเกิดแต่มันจะเกิดได้น้อยแต่เราจะทำให้มันเกิดน้อยลง หรือให้ลดปริมาณฝุ่นละอองในบรรยากาศได้อย่างไร อันนี้ค่ะมันจะฮ้องว่าเป็นการจัดการที่ยั่งยืน เน้นที่สิ่งแวดล้อมเป็นหลัก นะเจ้าเพราะว่าเศษวัสดุเหลือทิ้งเนี่ย แหล่งของพลังงานก็ได้ตรงแหล่งของพลังงานจะได้ก็คือพ่อแม่พี่น้องมักจะเอาไปทำ เนาะอย่างเช่นเป็นรั้วเป็นฟืนแต่งเป็นถ่าน เก๊าลำไยอะค่ะอันนี้ก็จะถือว่าเป็นแหล่งพลังงานถ้าเราเอาเศษวัสดุนี้เปลี่ยนมาเป็นแหล่งพลังงานที่ยั่งยืน เพราะมันส่งผลกระทบต่อสิ่ง ต่ำเจ้าซึ่งมันก็มีหลายวิธีขนาด เนาะเอา รู้ก่อนว่าวิธี ของพ่อแม่พี่น้องเนี่ย เป็นการเผา ส่วนใหญ่ เนาะถ้าเกิดสมมุติว่า เราจะเห็นข้อมูลในตารางค่ะมันจะมีบอกเนาะตารางของอาจารย์นะคะ
เจ้า
ว่าถ้าเอาไปเผาก็คือเผาในที่โล่งเนี่ยเผาในที่นาเนี่ย มันจะมีปริมาณของแก๊ส ตาใด นะคะซึ่งปริมาณของแก๊สเรือนกระจกเนี่ยแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเห็นค่ะแก๊สเรือนกระจกอยู่ที่800 บาทก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้องหนักขนาดนี่ถือว่าหนักมากๆแล้วอาจารย์รู้ได้ไงว่ามันหนักเนี่ย800 บาทเนี่ยมันหนักอย่างไรของเขาขึ้นเป็นตันก่อนเนี่ยลองเขาเอามาเปรียบเทียบกับเขาเอาฟางข้าวไปแต่งเป็นปุ๋ยแล้วค่ะ เอาฟางข้าวกับตอซังไปแต่งเป็นปุ๋ยปุ๋ยหมักของพ่อแม่พี่น้องเอาไปแปลงเอง ได้แค่180 บาท เห็นก็ค่ะว่ามันสามารถลด ปริมาณของแก๊สเรือนกระจกที่เราจะปล่อยออกสู่บรรยากาศได้ถ้าเราลดปริมาณแก๊สเรือน กระจกได้เราก็จะลดปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มาทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้เหมือนกัน เราลดลงมากกว่านี้ได้กออาจารย์ได้ค่ะเอามักไปเป็นแก๊สชีวภาพก็ได้เจ้า ปริมาณแก๊สเรือนกระจกที่ปล่อยออกไปมันก็จะเหลือ200 บาท แก่เจ้า ถามว่าเราหยุดหรือมันบ่เกิดได้ก็บ่ได้ค่ะแต่เราลดได้ ลดได้ด้วยอย่างด้วยวิธีต่างๆที่อาจารย์บอกไป จะเอาแต่งไปเป็นปุ๋ยก็ได้จะเอาไปเป็นแก๊สชีวภาพก็ได้จะเอาไปเป็นไบโอชาก็ได้ ไบโอชาก็ปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกน้อยเดียวถึงแม้ว่ามันเป็นการเผา แต่การเผาไบโอชาจะบ่เหมือนการเผาทั่วไปที่พ่อแม่พี่น้องเผาในไร่ในนา นะคะ เพราะว่าถ้าเผาไบโอชามันจะมาเกิด ควันเนาะ มันจะมาเกิดควันนะคะเพราะเขาเผาในที่ปิดเขาไม่ได้เผาในที่โล่งเจ้า
เจ้า อืม
อันนี้ก็คือเป็นการเปรียบเทียบเนาะ
เจ้า
การเปรียบเทียบการเกิดภาวะโลกร้อนจากการจัดการ เศษวัสดุด้วยวิธีต่างๆ เจ้า
เอามาแปลงปุ๋ยหมักเอเนาะอาจารย์เนาะ อัน
เจ้า
เอาใบไม้ใบหญ้าอย่างเนี้ยค่ะเอามากองกองรวมกันเอียกะเจ้าอาจารย์เจ้า
เจ้าแม่นจะเอามากองกองรวมกัน
<laughs> เจ้า เจ้า
ก็เจ้าใส่ขี้งัวบ้านไหนเลี้ยงงัวก็เอาขี้งัวผุยสลับกันไปเอาใบไม้วางจันแรกขี้งัวผุยผุยไปจันที่สองใบไม้ทับต่อขี้งัวผุยผุยไปหดน้ำมันเหียอย่าค่ะ
เจ้า
แถมสักประมาณเดือนสองเดือนเขาก็จะได้ละเป็นปุ๋ยหมักอยากจะเอามาใช้ในพื้นที่การเกษตรเขาได้ตัวอย่าค่ะ
อืม เจ้าอันนี้คือเฮาอย่างสมมุติเฮาอยู่ในโต้งเอนะเจ้าอย่างเฟืองมันเหลือเอเจ้าเกี่ยวข้าวละเอเนาะเฟืองมันเหลือ
เจ้า
เฮาก็กวาดต้อมต้อมต้อมใกล้หิมน้ำหน่อยอีกก็ได้แม่นก็เจ้าอาจารย์เจ้าแล้วก็เอา
เจ้าได้เจ้า
แปลงอย่างที่อาจารย์ว่าเอาขี้งัวใส่จานต่อไปเอาใบไม้ใส่เอาเฟืองใส่เอเนาะ อันแล้วก็เอาน้ำโฮดอีมันก็เจ้าอาจารย์เจ้า
เจ้า
อัน
เจ้าแม่นเจ้า
อัน บางเตื้อเปิ้นก็ใจจุลินทรีย์อย่างก็อย่างของกรมพัฒนาที่ดินเปิ้นมีสารเร่งพอดอหนึ่งเอี่ยเฮาเอาไปอุยตัวอีกก็ได้เจ้าอาจารย์เจ้า
อ๋อได้ จะ ได้ค่ะยิ่งดีค่ะถ้าเรามีสารเร่งจะอี้ของพอดอนะ
เจ้า
ระยะเวลาที่มันจะเปลี่ยนไปเป็นปุ๋ยมันจะเร็วค่ะจาก60วัน2เดือนอาจจะสักเดือนเราได้ละค่ะแต่ว่าเราจะต้องสังเกตดีๆว่าเราได้ปุ๋ยแล้วหรือยังก็คือเศษวัสดุมูลนี่จะต้องกลายไปเป็นสีดำ
เจ้า อ๋อเจ้า
และเราต้องหมั่นหดน้ำ
เจ้า
1อาทิตย์หดน้ำสัก2รอบเพื่อกล่องปุ๋ยมันจุ่ม
เอา
เราไม่ต้องไปฟื้นมันละค่ะอันนี้เป็นฮ้องว่าสูตรทำปุ๋ยหมักของแม่โจ้ นะคะเราก็ไม่ต้องไปฟื้นมันละเราหดน้ำมันเหียแต่เราต้องหมั่นหดน้ำนะคะเกษตรกรบางคนบอกว่าโอ้เฮาย่าเฮายังมาเป็นปุ๋ยแน่อะ
เจ้า <laughs>
มือนั่นนะมันก็ยังมาเป็นปุ๋ยอ๋อกลายเป็นว่าเปิ้นลืมหดน้ำเปิ้นหดน้ำบ่มัน
อ๋อ
เปิ้นหดน้ำบ่ทีอะค่ะมันก็เลยบ่ได้กลายไปเป็นปุ๋ยสักกำเนี่ยเจ้า
เจ้าเจ้า เจ้า อ๋อก็คือมีเทคนิคนะเจ้าถ้าเรามีใบบะลำไยเอ็นเนาะมันหล่นลงมาเราก็กวาดต้อมต้อมต้อมไว้หิมเก้ามันหั่นก็ได้เนาะอาจารย์เนาะอัน
ได้ค่ะเพราะ
ละ
วันนั้นอาจารย์ก็ไปออกพื้นที่ที่เสมิงเนาะ
เจ้า
ไปกับทีมที่เปิ้นช่วยแบ่งปุ๋ยจากใบลำไยแห้งเพราะแบบโอ้โหใบลำไยแห้งนักขนาดเท่าเปิ้นปลูกลำไยเนาะเป็นไร่เป็นสวนเนี่ยค่ะแล้วเปิ้นก็บ่ฮู้ยังใดปกติเปิ้นก็กวาดกวาดกวาดแล้วก็เอาเทขว้างปืนเกา
เจ้า
โคนต้นของลำไยเปิ้นนะคะ
เจ้า
อันนี้ก็เลยไปสอนเปิ้นทำปุ๋ยมาโอ้เปิ้นชอบพอเปิ้นทำเป็นก็เอาขายได้ตัวจริงๆมาขายค่ะแต่มีคนมาขอซื้อ
เจ้า
จ๋ำเป๋นได้แป๋งเพิ่มขายอะค่ะ อันนี้มันก็ลด
เจ้า
เศษวัสดุไป นะคะ
เจ้า
แล้วก็สิ่งแวดล้อมก็ดีโตยอะเจ้า
เจ้าอันนี้ก็เป็นวิธีที่หนึ่งเอามาแปลงปุ๋ยหมักนะเจ้าใบไม้ต่างๆเฟืองเนาะเศษวัสดุเหลือทิ้งต่างๆเหล่านี้เนาะกับท่านอาจารย์นะเจ้าท่านรองศาสตราจารย์ดร.พัชรีอินทโนเจ้าท่านอาจารย์ประจำหลักสูตรนวัตกรรมเคมีอุตสาหกรรมคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่กับการจัดการวัสดุเหลือทิ้งให้ยั่งยืน
เจ้า เจ้า
วันนี้เวลาเสี่ยงแล้วละขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมบทความเกษตรทางอากาศกู้วันอาทิตย์ตอนเที่ยงเกิงจนถึงบ่ายโมงสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อหน้ายินดีจัดนักสวัสดีเจ้า
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
คือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
ขอเจิญหญิงชายพี่น้องตั้งหลายมาแอวกาดมันม่วนกาหนาดจนมาแอวกาดของเฮาของขายปลาเลอะมีถั่วเน่าเมอะหอมขาวของกิน บ้านเฮามีแผวบ่านาวบ่าถั่ว จิ้นส้มแคบหมูมีตึงปลาทูไส้อั่วฟักแฟง แตงถั่วเจิญมากาดนัด ม.ก.ของกิ๋นปื๊นเมืองมีน้ำพริกห้าพริกหอม น้ำปูใส่อ่อมเอาไปกิ๋นกับหน่อไม้
บ่ดีลืมนะเจ้า มาปบกับน้าสีเขียวครอบครัว มก. หลังโควิด-19 เริ่มวันเสาร์ตี้ 2 กรกฎาคมนี้เป๋นต้นไป กาดนัดสีเขียวครอบครัว มก. สะปะของดีบ้านเฮา ตึงก๊าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก. ผลิตเองจำหน่ายเอง ราคาเป๋นกั๋นเอง กู้วันเสาร์ 8 โมงเจ๊าเป๋นต้นไป ตี้สถานีวิทยุ มก.เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ โทรศัพท์ 053 040228 แล้วปบกั๋นนะเจ้า
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตา เหล่าพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงเพ ลบทิ้งซึ่งความปราชัย หากใครอาจมาย่ำยีก่อกรรมมากมี ทุกคนมีชีพเกษตรศาสตร์ครั้งก่อนยาก